ต้นคำมอกหลวงจ้า ทรงสวยไหม อายุหนึ่งปี ก็เพราะเห็นใบเห็นทรงเขาเนี่ยสวยนะคะ เลยก็เลยซื้อมามาลงเพิ่ม อีกประมาณสิบต้นมั้งเนาะ สวยเป็นไม่รู้สิเพราะชอบไม้ทรงอย่างเงี้ยเป็นแบบทรงพุ่มๆอย่างเงี้ยจะชอบ ต้นคำมอกหลวงซื้อมาตอนแรกก็คือซื้อมาแค่สองต้นดูดูใบเขาสิ เนี่ยชอบชอบ ทรงเขาใบเขา ต้นคำมอกหลวง มีเป็นเป็นสมุนไพรนะคะด้วยนะ เขาไม่ได้เป็นไม้ป่า ที่มีคุณสมบัติแค่อย่างเดียวเขามีดอก ส่วนลูกเขาเป็นสมุนไพร มีประโยชน์หลายอย่างเลยเลยสนใจ แล้วก็คือ เป็นไม้ป่าที่ค่อนข้างหายากแหละคำมอกหลวง ก็เลยหามาปลูกไว้จ้ะ อายุหนึ่งปีแล้ว ปีนี้หาปลูกมาเพิ่มอีกสิบต้น